เลขเด็ดควายนำโชค สิบหก กุมภาพันธ์หลุดมาแล้ว งวดล่าสุดให้ เก้าสอง โดนเต็มๆ งวดนี้ห้ามพลาด หวยเลขเด็ดควายนำโชค สิบหก กุมภาพันธ์หลุดมาแล้ว งวดล่าสุดให้ เก้าสอง โดนเต็มๆ งวดนี้ห้ามพลาด หลุดกันมาแล้วสำหรับใครที่อยากปัง การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก ห้ามพลาดเลยทีเดียว และคอหวยต้องรีบพากันจับจ้อง ซื้อเร็วยิ่งดี เพราะหลายเลขอาจจะหายากในช่วงใกล้ออกรางวัล โดยเลขเด็ดควายนำโชคบอกเลยว่า ในงวดล่าสุดที่เพิ่งออกกันไปนี้ ก็ให้โดนแบบเต็มๆ ไม่ต้องกลับ สำหรับเลขท้ายสองตัวคือ เก้าสอง คนหวยที่ตามอยู่ก็ได้เฮลั่นกันไปแล้ว และล่าสุดเลขเด็ดควายนำโชคก็มาให้ตามกันในงวดนี้ คือวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกหก จะมีเลขอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ